สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของมาดามพอลลีนนะคะ วันนี้บอกเลยว่าคือตื่นเต้นมาก แล้วทำไมชุดดิฉันมันหลากสีขนาดนี้เนี่ย ดูสิ การใส่ชุดนี้คือ มาสปาที่ประเทศแคเมอรูนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันนะว่าคือสปาที่นี่เขามีอะไรบ้าง วันนี้เรารู้สึกแบบเมื่อยมากเลยเพราะว่า ดูข่าวการเมืองที่ประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยมีการเลือกตั้งอยู่นะคะ ก็คือดูการเมืองเนี่ยดูผลคะแนนเนี่ยยิ่งกว่าดูบอลอีกนะ ดูแบบการแข่งขันบอลการแข่งขันกีฬาเนี่ยคือยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ เพราะมันมีการผลัดกันขึ้นกันลงตลอดเวลาเลย ดิฉันก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวสุดๆ วันนี้ก็เลยมาสปาที่ประเทศแคเมอรูนมาดูกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง ตามมาดูค่ะ นี่มิสมาดามฮัลโหล
Hi.
โอเคอุ้ยอันนี้นะคะ มี Product ของ Thailand ด้วยฟิกเน่ค่ะ ฟิกเน่ก็มาอันนี้นะคะ นี่คืออยากจะบอกเลยว่าอันนี้คือ เวลาที่ ถ่ายไม่ออกนะคะ ก็ รับประทานฟิกเน่ค่ะ นี่ ที่นี่นะคะ สวยงามดู โอ้โห มีนะคะดู Product นี่ก็เป็น Product ของที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกแบบเหมือนแบบ Product ที่ช่วยให้ผิวขาว นี่เห็นไหม เขาก็นิยมจะใส่พริกแบบนี้ ที่นี่ก็จะมีแบบเป็นพวก ของไทยขายเยอะนะ มีลิปสติกแบบนี้ มีอุปกรณ์แต่งหน้านะคะ นี่ อันนี้เขามี น่าจะเป็นต่อขนตานะ เดี๋ยวเราต้องมาข้างหน้านะ ต่อขนตา เอ๊ะอุ้ยน่าสนใจอ่ะ ไม่รู้ว่าคือต่อขนตาที่นี่คือจะยาวฟุ้งฟิ้งเบอร์ไหนนะคะ แล้วก็ อันนี้นะ เขาก็มี ที่ทำเล็บนะคะ นี่คือ เคลมแมนเขาบอกว่าอันนี้คือมันเป็นเก้าอี้ของดิฉันนะคะ เป็นเก้าอี้ของควีน เป็นเก้าอี้ของควีนนะคะ ก็คือเป็นเก้าอี้ของดิฉันนะคะ ถ้าเราจะทำเล็บเราก็ทำในห้องนี้
Queen chair.
ส่วนในห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องทำผมนี่ ซาลอนคือ อันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นที่สระผมนะคะ และอันนี้ก็เป็นห้องทำผม เป็นห้องทำผม นี่ก็คือห้องทำผมนะคะ ห้องทำผมที่นี่เขาก็นิยมใส่วิกกันนะคะ ก็จะเป็นวิกเยอะเลย แล้วก็จะมานิยมเป็นพวกแบบถักผมเหมือนที่ดิฉันเคยทำนะคะ โอเค madam is how much for the play the massage I pay
1 hour is 15,000.
1 hour 15,000.
Yes.
Okay, I want to 2 hour.
I would give it to you at
25,000.
25,000.
She make a promotion.
อ๋อโอเค it's promotion นะคะ ก็อยู่ประมาณ1,000กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เขาบอกว่าวันนี้คือเป็นไทยอ่ะ no ไม่ใช่ไทย massage เป็นแคเมรูน massage นะคะ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูกันค่ะว่า เขานวดแล้วที่เป็นยังไงนะคะ ร้านก็สวยงาม เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันค่ะ ว้าว เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ โอ้ เขาก็มีเป็นเครื่องมือพวกเครื่องมือทำหน้าแบบนี้ด้วยนะ นี่นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไว้ไม่เอาไว้ทำพวกออกซิเจนอะไรสักอย่างนะคะบำรุงผิวหน้า ว้าว มีเป็นเครื่องแบบดูแลผิว อ๋อ ในนี้เป็นห้อง steam นะ นี่ เป็นห้องอาบน้ำ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ แต่นี่ฉันเหมือนเห็นห้อง steam นะ ห้อง steam ห้อง steam นี่เป็นห้อง steam นี่เป็นห้องแบบเหมือนอบตัวนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้คือที่ปั๊มตูดนะคะ อันนี้คือเห็นไหม นี่คือรูปแบบนี้เมื่อกี้ที่ฉันสงสัยว่าอีกถ้วยๆนั้นมันคืออะไร มันคือที่ปั๊มตูดนะ เอามาไว้ตรงนี้นะ ตูดเขาก็จะแบบปั๊มพึบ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 ปั๊มให้ตูดมันใหญ่ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจอ่ะ เพราะว่าอันนี้คือน่าทำมาก โอเค
This is
นี่นี่นี่ อันนี้ไง เมื่อกี้ไง อันนี้เมื่อกี้คือที่ปั๊มตูดนะคะ เมื่อกี้ที่บอกคือที่ปั๊มตูด เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ขอตัวที่จะนวดก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนวดเสร็จนะคะ ก็จะมาบอกนะคะว่าคือนวดที่นี่ต่างกับประเทศไทยหรือเปล่า โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็นวดเสร็จแล้วบอกเลยว่า ก็ถือว่าดีนะ แต่ยังไงคือนวดไทยก็คือดีกว่า คะแนนก็คือจาก 10 คะแนนเราก็ให้ประมาณสัก 8 คะแนนนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการนวดดีทีเดียวเลย เพราะว่าน้ำหนักมือเวลาที่เขานวดเนี่ย ก็คือถือว่าคือแบบถ้าเกิดฝึกอีกนิดนึงนะ เป็นนวดไทยได้เลยนะ ที่นี่ก็คือถือว่าแบบโอ้มัน Amazing สำหรับเรามากเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็คือพามาดูสปา ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ คือช่องของพอลลีนเนี่ยก็คือจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆในประเทศแคเมอรูนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะดูก็อย่าลืมกดติดตามกันมาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ